ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อันเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้อธรรมที่จะกล่าวต่อไปนี้ มีในบทมงคลสูตร ข้อที่ 32 คำบาลีที่ว่าด้วย พรหมจริยัญจะ การประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์แบ่งได้เป็น3ชั้น ได้แก่ ชั้นต้น ชั้นกลาง ชั้นสูง ซึ่งในแต่ละชั้นจะต้องมีศีลและธรรมประกอบด้วยเสมอ ชั้นต้นได้แก่ ทานคือการสละทรัพย์ เพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น เวยยาวัจจะ คือการขวนขวาย การช่วยเหลือในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เบญจศีล คือการรักษาศีลห้าให้ดีงาม ชั้นกลาง ได้แก่ อัปปมัญญา คือการแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั่วไป ได้อย่างไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ สทารสันโดษ คือการพอใจแต่ในคู่ครองของตน เมถุนวิรัติ คือเว้นการเสพเมถุน หรือเว้นร่วมประเวณี ชั้นสูงได้แก่ วิริยะ คือการทำความเพียร อุโบสถ คือการรักษาศีลอุโบสถ คือศีลแปดอย่างเคร่งครัด อริยมรรค คือการบำเพ็ญมรรคแปด หลักของศีล สมาธิ และปัญญา ศาสนา คือการประพฤติธรรม การปฏิบัติธรรม ในทุกข้อของศาสนา การประพฤติพรหมจรรย์ทั้ง10ข้อ โดยแบ่งเป็น3ชั้นนี้ พึงให้เรามีความมุ่งหมายในการตัดโลกิยะ เพื่อให้บรรลุถึงโลกุตระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าจิตของเราแบ่งภูมิชั้นได้4ระดับ ได้แก่ ระดับที่1 กามาวจรภูมิ คือยังท่องเที่ยวอยู่ในกามารมณ์ ยังยุ่งเกี่ยวอยู่ในกามคุณ ได้แก่ภูมิจิตของคนสามัญทั่วไป ระดับที่2 รูปาวจรภูมิ คือยังมีความสุข ความพอใจอยู่ในอารมณ์ของรูปฌาน ผู้ที่ฝึกสมาธิมามาก จนกระทั่งได้รูปฌาน จะไม่สนใจในกามารมณ์ เมื่อละโลกนี้ไป จะไปเกิดเป็นรูปพรหม ระดับที่3 อรูปาวจรภูมิ คือภูมิจิตของผู้ที่ทำสมาธิ จนกระทั่งได้อรูปฌาน เมื่อละโลกนี้ไป จะไปเกิดเป็นอรูปพรหม ระดับที่4 โลกุตตรภูมิ คือภูมิของอริยบุคคล มีความสุขอันละเอียด ประณีต เป็นชั้นที่พ้นโลกแล้ว เราจะเห็นได้ว่าระดับที่1 2 และ 3 รวมเรียกว่าโลกิยภูมิ คือมีความสุขและความทุกข์คละเคล้ากัน แต่ระดับที่4 เรียกว่าโลกุตตรภูมิ คือไม่เกี่ยวข้องกับกาม ตัณหา ทิฏฐิ และอวิชชา ซึ่งเป็นระดับจิตที่พ้นจากกิเลสโดยเด็ดขาด วิธีการประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ชั้นต้น สำหรับผู้ครองเรือน เราต้องพอใจเฉพาะคู่ครองของเราเท่านั้น หมั่นรักษาศีลห้า พรหมจรรย์ชั้นกลาง สำหรับผู้ครองเรือน ควรเพิ่มระดับการรักษาศีลจากศีลห้า เป็นการรักษาศีลแปดตามวาระโอกาส พรหมจรรย์ชั้นสูง สำหรับผู้ไม่ครองเรือน ถ้าเป็นฆราวาสก็รักษาศีลแปดตลอดชีวิต ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องเสพเมถุนเลย หรือถ้าออกบวช ก็ให้เจริญสมาธิ ภาวนา และประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ อานิสงส์ของการประพฤติพรหมจรรย์ ทำให้ปลอดโปร่งโล่งใจ ไม่ต้องกังวลหรือระแวงใดๆ ทำให้เป็นอิสระ มีเวลามากในการทำความดี ทำให้ศีล สมาธิ และปัญญาเจริญรุดหน้าไม่ถอยหลังกลับ ทำให้บรรลุถึงมรรคผลและนิพพานได้โดยง่าย สุดท้ายนี้ กามทั้งหลายมีโทษมาก มีทุกข์มาก มีความพอใจน้อย เป็นบ่อเกิดแห่งความทะเลาะวิวาทกัน ความชั่วเป็นอันมาก มักเกิดการทะเลาะเพราะมีกามเป็นเหตุ ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่รับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญสุขในธรรม ธรรมะสวัสดีค่ะ